แคมเปญพิเศษนะครับ ตอนนี้ส่วนลด 160,000 บาททุกคน มีจำนวนจำกัดนะ ในส่วนของระบบไฟหน้านะครับ จะได้ระบบ High Beam Control ก็คือระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับทุกคนเนาะ ก็ลดความเหนื่อยล้านะครับ ในการปรับสวิตช์กันไฟเอง Advanced Smart City Brake Support นะครับ ระบบเบรกอัตโนมัติมีมาให้นะครับในรุ่นนี้ และก็เตือนออกนอกเลนนะครับ ออปชันขั้นสูงนะครับ i-Active Sense จะได้เพียง 3 ตัวนะครับ รุ่นนี้อยากรู้ว่ารถตัวเองใช้แบตกี่แอมป์ให้เอาจำนวน CC รถนะครับหารด้วย 30 ก็จะเป็นขนาดของแบตเตอรี่รถเรานะครับ
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่มาสด้าสุรินทร์หาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ถนนเส้นสุรินทร์อำเภอปราสาทนะครับ ห่างจากมอราชภัฏประมาณ 1 กิโลเมตร มาพบเจอกันได้ วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็มีรถส่วนลดเยอะนะครับ มานำเสนอพร้อมโปรโมชั่น แรงมากนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นรถในกลุ่ม BSUV นะครับสต็อกสุดท้ายจำนวนจำกัดนะครับ ท่านไหนนะครับ มีแผนอยากจะออกรถ อยากจะได้ส่วนลดเยอะๆแบบนี้คลิปนี้นะครับ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเอาเป็นว่าเราไปชมตัวรถและก็โปรโมชั่นพร้อมกัน ไปดูกันเลย รถที่อยู่ตรงหน้าทุกคนในตอนนี้นะครับ ก็คือ New Mazda CX-3 2.0 นะครับ รุ่น Base Plus สีเทา Poly Metal Grey แคมเปญพิเศษนะครับ ตอนนี้ส่วนลด 160,000 บาททุกคน มีจำนวนจำกัดนะทำดาวน์นะครับให้ 20%ลูกค้าก็จ่ายดาวน์จริงนะครับ แค่ 6,000 บาทเอง 25% 30%นะครับ ก็ผ่อนตามนี้เลยนะครับ ทุกคนเนาะรับรถจริงไม่กี่บาทนะครับ ตอนนี้นะครับก็เหลือสีดำนะครับคันสุดท้าย สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลย รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าออปชั่นเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ทุกคนเนาะก็ปลายโมเดลแล้ว กระจังหน้านะครับเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับ เส้น signature wing นะครับตัวนี้จะไม่รับไฟหน้าเหมือน Mazda 3 CX 30 นะครับทุกคนเนาะไฟหน้านะครับเป็นโคม LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Lamp นะครับทุกคนเปิดปิดอัตโนมัตินะ ในส่วนของระบบไฟหน้านะครับ จะได้ระบบ High Beam Control ก็คือระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ทุกคนเนาะก็ลดความเหนื่อยล้านะครับ ในการปรับสวิตช์กันไฟเอง High Beam Control นะครับก็เป็นออปชันขั้นสูงนะครับของ i-Active Sense นะ และก็ระบบนะครับ Advanced Smart City Brake Support นะครับ ระบบเบรกอัตโนมัติมีมาให้นะครับในรุ่นนี้ และก็เตือนออกนอกเลนนะครับ ออปชันขั้นสูงนะครับ i-Active Sense จะได้เพียง 3 ตัวนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ GVC นะครับขนาดปรับแต่งพวงมาลัยเนาะระบบจะช่วยเบรกให้เพียงเล็กน้อยนะครับทำให้รถมาสด้านะครับเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำนะครับ ทุกคนนี่
คิ้วซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ทุกคน ล้อแม็กอัลลอยนะครับ รุ่น Base Plus จากขนาด 16 นิ้วนะ ล้อหน้านะครับเป็นดิสเบรกแล้วก็ล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคน ในส่วนของระบบการสั่นสะเทือนนะครับ จะเป็นแบบอิสระ MacPherson strut นะครับ ทุกคนเนาะ ในส่วนของมิติตัวถังนะครับ รถคันนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 1,765 มิลลิเมตร ความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 4,275 มิลลิเมตร และความสูงของตัวรถนะครับอยู่ที่ 1,535 มิลลิเมตรนะครับ ระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 145 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ เพียง 5.3 เท่านั้นนะ กลับรถได้ง่ายมากเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็สอบใบขับขี่นะครับ ครั้งเดียวผ่านเลย เพราะว่ารัศมีวงเลี้ยวมันแคบนะครับ ทุกคนเนาะ ขับง่ายนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ multi-reflector นะครับ ทุกคนเนาะ เสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำเงา piano black นะครับ ลูกค้าสามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับเนาะทุกคน ระบบกุญแจเป็นแบบ smart keyless 80 เซนนะครับ สามารถกดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่ทุกคน คิ้วนะครับ ด้านล่างดูสปอร์ตมากนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Comfort นะครับ จะเป็นสีดำเงานะ นี่ล้อหลังก็ขนาด 16 นิ้วเหมือนกันนะครับ ทุกคนเนาะ ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังเป็นแบบ torsion beam นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ จะได้ท่อจริงทั้งสองอันนะครับ ทุกคนเนาะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ มีให้ทุกคน นี่ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรกตรงที่ 3 อยู่ด้านบน ครีบฉลามนะครับเนาะมีให้ เปิดตัวหน่อยด้านท้ายนะครับเนาะกว้างขวางไหมนะครับ ทุกคนเนาะ แผ่นปิดสัมภาระท้ายนะครับ มีให้เบาะสามารถพับแยกได้ 60 40 นะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟนะครับ ทุกคนเนาะเปิดปิดได้นี่ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปั๊มลมอัตโนมัตินะครับตะขอมีมาให้ทุกคน เนาะ นี่ เส้นแดงๆตรงนี้นะครับ ก็คือไฟฟ้าด้วยความร้อนนะ เป็นแบบ manual อยู่เนาะตอนปิดฝาท้ายทุกคน นี่ มาดูกันนะครับ ในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ทุกคนเนาะกุญแจก็ smart keyless นะครับเปิดประตูเนาะนี่ทุกคน รุ่น Base Plus นะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ทุกคน เริ่มต้นนะครับ จากแผงประตูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนังนุ่มนะครับ วัสดุแบบ soft touch เนาะทุกคนเนาะตัวนี้เหมือน Kevlar กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ทุกคน นี่ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะ มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ยังไม่ใช่แบบ adaptive นะ แล้วก็รับสายวางสายฝั่งนั้นนะพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังมานี่ทุกคนพรีเมียมมาก จอ MID นะครับเป็นแบบนี้ จอ บอกข้อมูลการขับขี่นะครับ Active Driving Windshield นะครับ ยังไม่มีนะ ในส่วนของจอกลางนะครับ ก็ขนาด 8 นิ้วนะครับ ทุกคนเนาะรองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ ทุกคนเนาะ แอร์นะครับเป็นแบบ manual อยู่นะครับ ทุกคนแล้วก็ Wireless Charger นะครับ ในรุ่นนี้มีให้มาในเกียร์ Skyactiv Drive นะครับ 6 speed ให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพนะครับทุกคนประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เกียร์นี้เนาะสามารถเข้าแบบ manual mode ได้ด้วย แล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ มีให้เพิ่มความเร็วในการแซงนะ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ มีให้นะครับ ทุกคนเนาะตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนเนาะ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ ทุกคนสีดำแบบนี้ นี่เบาะหนังนะครับ นั่งแล้วลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขามีปีกอกกระชับเนาะทุกคนนี่ตรงนี้ นี่ ยังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ทุกคนเนาะนั่งได้นะครับ บางคนจะว่ามันแคบ ก็คือนั่งแล้วลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ทุกคนเนาะเข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งนะครับ นี่ทุกคน นี่ตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้2ตำแหน่งนะครับ ทุกคนนี่ ก็ถือว่านะครับ body เขาไม่ใหญ่มากจนเกินไป ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับ นั่งแล้วลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทุกคนเนาะมาดูกันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ทุกคน รถคันนี้นะครับ มาในเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง 2,000 Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ทุกคน เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า 165 ตัวที่ 6,000 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ 204 นิวตันเมตรที่ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ที่เคลมกับภาครัฐมานะครับ ประมาณ 16.4 นะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับทุกคน แต่ว่าประหยัดน้ำมันเท่าเครื่องยนต์ 1,500 ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกรองอากาศเนาะผู้ขาก็สามารถถอดเป่าได้เนาะ การบำรุงรักษานะครับ ประมาณ 5,000 โลก็ถอดได้ หรือว่า 10,000 โลก็ถอดได้นะครับ ทุกคนเนาะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเนาะหลายๆคนนะครับ อยากรู้ว่ารถตัวเองใช้แบตกี่แอมป์ให้เอาจำนวนซีซีรถนะครับ หารด้วย 30 ก็จะเป็นขนาดของแบตเตอรี่รถเรานะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นกล่องฟิวส์นะครับ ทุกคนนี่ ระดับน้ำหม้อน้ำนะครับ ก็จะมี low กับ full บอกระดับนะครับ ทุกคนเนาะด้านนี้ สีฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ปัดน้ำฝนนะสามารถเติมได้นะครับ ทุกคน น้ำมันเบรกนะครับ ก็จะมี min กับ max บอกนะครับ ทุกคนนี่ตรงนี้นะครับ เป็นรถยนต์สันดาปนะครับเนาะลูกค้าก็ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ใช้งานยาวๆเลยไม่ต้องกังวลใจนะครับ อันนี้นะครับคือข้อดีของเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ทุกคนเนาะ
New Mazda CX-3 นะครับ ก็ถือว่าปลายโมเดลแล้วนะครับ ทุกคนเนาะกับโปรโมชั่นส่วนลด 160,000 บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลย ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ